ทางเข้าตลาดโนมาลาร์ทร้่จะพทาทัระสมงปลงบนแถวตลาดโนมาลาร์นะข้างขวาเนะี่ยจะเป็นทางไปเข้าตลาดปินตลาด สลาดในญ่ยอีกอง,มงอมกกเมืองยมราชก็แม่นทำผสมจะเป็นของกินลากหลายอย่างมีไข่พร้อมอุย้ยปีตาเซฟแท้จามอีกอ้ยจามอีก้อาแม่เนาะปีตาเซฟแท้นี่โอทาทำผสม จำเราจะพันไหมสาไม้สสองไม้ค่ะตุ้โเตาซบตาแซบ่ะผูมนี่ของกินแซ่บเลยของกินซุปน้อเม่เน่าหลายเนาะของกินซุปฮอนฮอนฮอนไปก็ทำซุ่มตลเมากก่อนแล้จึงมาอดหนุนใส่เม่อีกขากลับมา ไม่คาโบยู่แล้วไม่คาโบยู่แล้วัทำผสมโอ้อยนหนังเข้มพิตาเซฟต้องสมเกมเราขาวโอ้ยมันคักเลย ยาเป็นพัดเป็นหญ่าอุ้ยเป็นเห็ดอ,อีกอันนี้เห็ดกระตัะ้งตาจะละจะพังหาพันอ้ยห้าพันาพันสุมโอเอาซื้อสวยจากจากสองไหมม้ขายทุกวันแล้วบ่ สีแดงเราทำผสมไปบดเลาะไปต่อบิงจะมีอย่งเดียวทะสมมักเตโอ้ยกระแซบมักเตะขาไุหมหมูอมีอย่ีมมยังอะมุมหมูหม มักม er oh, so cool. ีป้าสวยด้วยได้หมไอ้นี่นายชาวพันกิ๊กนี่โอ้ยังอยากไปโตอยู่แม่เอ้ยพอสุกแล้วบนนี่แม่เออสุกเลยบีกิ๊กนี่อันนี้สุกเลยครับอันนี้สุกแน่พอดีงามเนาะยังไปโตไปเอ้ยขอบใจขอบใจละลายใส่เปล่าให้มะม่วงก็ซ้ำกลองสีฟเหนียวน่ะเอาเมื่อตอนตีตอนน้อตอนบุญตอนดลานน่ะซ้ำกลองสุขานั่น่ง

เออ yup. เอาลองไปบึ้งเอาไป,าไปให้มูเฮดสุก <c oughs> ินสัมสมจะเซฟปโทุเดือนสิพันเนาะนันจะไปต่อจะไหมเอ้กินได้ปแก่สไหมกนเนอกินได้ปุกแก่เซรีส้โห ได้หลายย่างทำผสม <laughs> <laughs> นี่เอามะม่วงอีสอยมาตนตนนะอตน, <laughs> น้ยังจะไปต่ออยู่ไหมซ <laughs> ากงหิัขาย่ขายได้โอ้ทางนี้เห็ตเนาะเห็ดนางฟ้า <laughs> ทางขาวทางงามงาม,มขึ้นไหมคาเรืยผสมทใสยสองขวานี่อะจะเป็น ะจะเป็นตลาดใหญ่อยู่อ่ามงองยังมาลป๊าถ่ายผสมปลาแต่ปลาออนต้นคำมางงามถ่ายผสมนี่งาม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 ปากรดรูดละจะคันนี่เลยรูดละเก้าสิบพันเนาะฝ่นขายโปเพลงนี่ แม่แม่มาคนเดียขายแม่สารผสมครับตกคบเขียกตันเขียกตันเขียดนาเขียดเตียงเขียดโอ้ยมีครบอย่างเนาะมีครบอย่างสารผสมเขียดน้อยก็มีเฮ้ยสนใจก่ะเข้ามาซื้อได้พี่น้องอยู่ที่ตลาดในยู่เมืองยูมาลัดอ๋อไปดิ เอาฮิดดิเลยเอาให้เอาให้เอาให้มาเอออาคุณละลายเ้าวซอยละลายเลยยังไปทางหน้าอยู่ข้าวบุษงมันดูปลาหลย่างด้วกกินลากลย่าง

นี่ครับผู้สมจะซื้อจานอุย้ยน่าเซฟน่ากินไม่รัะพันก็แม่ไม่สามพันสองพันห้สองไม่เลยสามพันสองไม่ห้าพันเอาซาวเลยไหมเอาใจก็ได้ ตลาดนี่คงกินหลากหลายทานแม่ก็อยู่ทางเข้ามาเลยซื้อยังแม่ลูกมาถามเลยโดยนี่แอมพลอ๋อนี่แอมพลประมาณนี้ทำผูชมตลาดใหญ่อยู่อ่ะเมืองยม马拉อยู่ประมาณนี้ของกินหลากหลายอย่างมีมากไหมโอ้หลากหลายอย่าง อีซื้อหลายซึ่งหลายอย่างเท่านี่